สวัสดีจ้าพี่น้อง ก็มาพ้อกับแอดมินคือเก่าเนาะจ้า กับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ ก็มาพ้อกันในรอบบ่ายเนาะจ้า แอดมินก็ได้ไปหาแนวทางใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆ เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้า ซึ่งชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของเลขคำชะโนดอาจารย์พี แล้วก็แนวทางของป้าณีเนาะจ้า ก่อนไปรับชม แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่พี่น้องจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ต่อไปเนาะจ้า แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนำเนาะค่ะเนาะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เฮากะไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า เริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์พีกันก่อนเลย แนวทางรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 เมษายน ซึ่งเพิ่นก็ให้แนวทางสองตัวบนล่าง สองตัวบนก็คือ 52 57 58 แล้วก็ 59 เนาะพี่น้อง ต่อด้วยสองตัวล่าง ซึ่งก็มี 92 96 97 แล้วก็ 98 เด้อจ้า แนวทางของอาจารย์พี แนวทางรัฐบาลไทย 1 เมษายนเนาะจ้า มักก็จดไว้เบิ่งกันเด้อจ้า คันบ่มักก็ปล่อยผ่าน เบิ่งช่องถัดไปเด้อ ชุดต่อไปก็เป็นแนวทางของ @JP เนาะจ้า แนวทางรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 เมษายน เป็นแนวทางสองตัวล่าง ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข 51 59 73 71 79 และ 74 ต่อด้วยชุดสองตัวที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ 18 กับ 38 เด้อพี่น้อง แนวทาง @JP ก็แคปไว้เบิ่ง จดเอาไว้เบิ่งกันเด้อพี่น้อง ชุดต่อไปก็เป็นแนวทางของป้าณีเนาะจ้า แนวทางรัฐบาลไทย 1 เมษายน ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลัก 7 ชุดสองตัวก็มี 01 78 45 97 แล้วก็ 73 ตัวที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ 97 79 เด้อพี่น้อง แนวทางป้าณีเพิ่นบอกมาเนาะจ้า วิ่ง 7 เด้อ ผู้ใดมักเลขวิ่งสายวิ่งก็จัดไปเนาะจ้า งวดนี้ 7 มาบนเนาะจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางเลขคำชะโนดเนาะจ้า แนวทางรัฐบาลไทย 1 เมษายน ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้สามโตเม็ดเดียว 527 เด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมตัดเล่นกันเด้อจ้า ตัดสองตัวหน้า 5225 สองตัวหลังก็ 2772 เด้อพี่น้อง แนวทางเลขคำชะโนดเนาะจ้า ไปต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้า ซึ่งก็เป็นแนวทางสองโตเลขคำชะโนดคือกันเนาะจ้า แนวทางสองโตบนล่างรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 เมษายน เลขคำชะโนดที่ให้มาก็คือ 9339 เด้อพี่น้อง มักก็แคปไว้เบิ่ง จดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้า เอาไว้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเด้อ ซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้อง อย่าซื้อเกินดวงเด้อจ้า ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของ ซื้อเกินดวงมันก็สิบ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อจ้า ทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด แล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อจ้า แอดมินก็ขอตัวลาไปส่ำนี้ก่อน แล้วกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า